พี่มีชื่อว่าอะไรครับ
สมบัติครับผม
อ๋อพี่พี่สมบัติ
ครับ
คุณพี่สมบัติครับ รู้จัก ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำที่สารคามได้ยังไงครับ
เห็นมีคน ชวน มามาทำที่นี่ครับ ผมจึงมาทำที่นี่แหละครับ
เราเราไม่ได้รู้สึกว่ากลัวช้างหรืออะไรทำไมถึงเข้ามาเลย
อ๋อ
เราเห็นช้างเราก็ นึกถึงสมัยพระเจ้า ตากสินอะไรเนี่ยเราเห็นความความที่เขาสู้เราก็เราก็สู้ไปกับเขาเนี่ยนะครับผม ครับผม
แล้วพี่ว่าช้างดุๆเนี่ยใช่ไหมนิสัยเขาเปลี่ยนไปไหม
เมื่อก่อนนี้เขาดุครับแต่ตอนนี้ก็คือเราไม่เคยที่ทรมานเขาไม่เคยที่จะอ่า
อ่า
ฟาดเขาให้เขาอ่า กลัวอะไรแบบนี้ก็คือความที่ดุเขาก็เริ่มลดน้อยลงน้อยลงความดุเขาเป็นความขี้ดื้อมากกว่า
อืม
ขี้ดื้ออยากจะเล่นอยากจะ ทักทายว่าว่าเขาเคยเคยถูกอะไรมาแต่เขาไม่ไม่เคยที่จะไม่เคยที่จะทำแบบนี้เขาเขาอยากจะตอบแทนความความดีอะไรแบบนี้มันให้ให้ครับผม
เอาตามความคิดของพี่คิดว่า ช้างเนี่ยที่ไถ่ชีวิตมาอยู่ตรงเนี้ย คิดว่าเขามีความสุขไหม ที่มาอยู่ตรงนี้แล้ว ไม่ต้องทำงานแล้ว
ช้างที่อยู่ที่นี่คือ เขาน่าความคิดของผมเขาน่าจะมีความสุขเพราะเราที่จะให้น้ำให้หญ้าไม่เคยที่จะทอ
อ่า
ทรมานเขาไม่เคยที่จะ อ่า ไป เดินไป ตากแดดร้อนๆอะไรทั้งสิ้นเลยคือเราจะให้เขาอยู่ที่นี่เราจะให้ ให้คนที่รุ่นหลังที่เขาไม่เคยดูช้างเมื่อก่อนนี้เขาว่าช้างเป็นยังไง เดี๋ยวถ้าต่อไปรุ่นเขาจะถ่ายเขียนเขียนรูปภาพให้ช้างอันนี้เราเราไม่อยากจะเป็นแบบนั้นคือเราจะให้เป็นที่เห็นเป็นรูปช้างตัวจริงๆเลยคือจะให้เห็นเป็นเป็นช้างที่ขยับได้อะไรได้ไม่ใช่เป็นแบบว่าเอา มือไปหมุนข้างหลังแล้วขยับขยับมันไม่ใช่ครับผมอยากเป็นตัวเป็นตนเลย
อืม คือเราอยากอนุรักษ์อืม
ใช่ครับผม
อืม
แล้วอยากฝากอะไรกับคนที่ยังไม่เคยมาที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำอยากเชิญชวนยังไง
อ๋อ อ๋อครับผม
ครับ
ที่นี่มหาสารคามที่นี่มีท่องเที่ยวเยอะแยะนะครับผม อีกอีกที่หนึ่งแลนด์มาร์คนี่คือ ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำใครอยากจะมาชมช้างที่มาเป็นความเรียนรู้มาอยากรู้ว่าช้างเป็นยังไงประวัติเป็นยังไง อยากจะรู้ว่าช้างกินยังไงอ่าเดินเดินเดินยังไงก็สามารถที่จะที่จะมามาชมได้ครับผม แต่
อืม
แต่เราต้องอยู่ในในที่ที่ของควานช้างห้ามห้ามห้ามเข้าใกล้ครับผมครับผม
อืม
อืมทำไมเราถึงห้ามเข้าใกล้อะคะเพราะว่าอะไร
เพราะช้างพวกนี้ก็คือช้างที่แบบว่าถ่ายชีวิตมาช้างที่ดุช้างที่เราปลดระวางแล้วครับผม
ก็คือก็ต้อง safe ระวังไว้ก่อนอื
ใช่ครับผมใช่ครับผม
มเพราะที่นี่ก็รักษาความปลอดภัยให้คนที่เข้ามาชมด้วย
ครับ
อ๋อ
แล้วอยู่กับประธานวีเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า
รู้สึกยังไงอยู่กับพี่วี
อ๋อ รู้สึกโอะอบอุ่นครับผม
อบอุ่นนะ
ใช่ครับผม เป็นประธานที่ที่จะทำงานเพื่อช้างโดยเฉพาะเลยครับผม ครับผม ทุ่มทุ่มเทแล้วก็ขอบคุณมากที่ท่านมามาดูแลทางนี้
อืม
ผมก็ขอบคุณท่านมากครับ
อืม
อ่า
ครับผม
เอาแล้วแล้วพอพี่อยู่อยู่ที่นี่แล้วพี่รู้สึกยังไงกับช้างที่นี่บ้าง
เราก็ผูกพันครับผม อยู่ที่นี่เราก็ผูกพันแล้วก็ล่ออยู่นานๆเข้าเห็นความสงสาร เรายิ่งอยากจะให้ให้ท่านเขาจะอยู่อายุยืนนานๆขึ้นครับผม
อืม
เห็นเห็นเขาแล้วก็อยากจะดูแลไปเรื่อยๆเลยครับ ครับผม
ยิ่งอยู่นานยิ่งรัก
ครับผม
โอเคครับผมและคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่บันมากนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ใครที่สนใจเช่าบูชาวัตถุมงคลพ่อพายเอกชัย สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ หรือติดต่อผ่านเบอร์มือถือด้านล่างนี้ได้เลยครับ
รายได้ทั้งหมดนำมาเป็นค่าใช้จ่ายดูแลช้างของศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำ รวมทั้งพ่อพายเอกชัย องค์กร บุคลากร และช้างที่ลำบากทั่วประเทศ ขอให้กุศลผลบุญทั้งหลายที่ท่านได้ร่วมกันสร้างในครั้งนี้ ให้ชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน กิจการรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ สาธุ สาธุ